ครับสวัสดีครับอาจารย์เจตครับ
สวัสดีครับผมรัชพลครับครับ
ดูแล้วนะฮะสองสี่เจ็ดห้ารุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติ
ได้ดูแล้วครับ
ครับเป็นยังเป็นยังไง
อืม
ก็ถูกวิจารณ์กันพอสมควรเหมือนกันนะ
ก็ จริงเนี่ย พูดถึงว่า
อืม
มีคนหลายคนถามนะครับ ว่า ข้อมูลมันถูกต้องไหมมันเป็นไปเช่นนี้ไหมเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกงี้ว่าผมไม่ใช่นักประวัติศาสตร์
อ่า
อืม
แล้วก็ ผมอาจจะไม่ได้ไปย้อนดูพวกบรรดาสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหลายตามเอกสารที่บันทึกเอาไว้มากมายนักนะครับแต่ว่า โชคดีประการหนึ่งของผมก็คือว่า ผมมีคนรุ่นทวดนะครับที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อยู่พอสมควร
อืม อ
แล้วก็
ืม
อืม
ท่านก็เล่าสืบต่อกันมาทีนี้เนี่ยหลายคนถามผมว่าที่ว่าเล่าสืบต่อกันมาเนี่ยมัน จดจำผิดเพี้ยนกันมาไหม
อืม
ผมก็บอกว่าก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเคยไปฟังสวด เวลาที่เป็นชาวพุทธนะครับ พระท่านก็สวดกันตามมา ลองฟังดูเนี่ยท่านสวดกันผิดเพี้ยนกี่มากน้อย
อืม
ถ้าเกิดท่านสวดอยู่ร่วมชั่วโมงเนี่ยก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนกี่มากน้อยเนี่ยอันนั้นจำยากกว่า
อืม
อืม
ถ้าหากว่า พอจำได้ท่านก็คงคิดว่าสมองผมก็คงไม่โง่เง่านัก
อืม
ผมก็คงไม่จำผิดเพี้ยนไปจนกระทั่งถึงขนาดว่า เล่าหมาแล้วผมมามาเล่าแมวต่อ
อืม
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะพอได้อยู่แล้วก็
อืม
ก็ไม่ใช่แค่นั้นครับภายหลังจากที่ได้มีโอกาสรับฟังคือจริงๆผมฟังมาตั้งแต่เด็กเนื่องจากว่าผมอยู่คุณปู่คุณย่า
อืม
นะครับคุณปู่ผมก็ฟังมาจากคุณพ่อท่านคุณอาท่านมาอีกทีหนึ่งแล้วก็คุณย่าผมก็เล่าต่อมา
อืม
ผมก็จำมาแต่เด็กแต่พอโตๆขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสอย่างจะเข้าธรรมศาสตร์เนี่ยผมก็ตรวจสอบครับ
อืม
ว่าเอ๊ะ ประวัติของมหาวิทยาลัยนี้เป็นยังไง
อืม
คือในตอนนั้นเนี่ยที่ตั้งใจจะเรียนคณะนิติศาสตร์ก็คิดต้องขอไปคณะนิติศาสตร์อื่นนะครับแต่ตอนนั้นสำหรับผมผมคิดว่าคณะนิติศาสตร์นี้ ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นคณะนิติศาสตร์อันดับหนึ่งประเทศไทยแล้วล่ะ
อืม
อืม
ในในยุคนั้นในยุคนั้นอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ ในยุคนั้นนะครับ
อืม
อืม
คือจะยุคนั้นหรือยุคไหนก็แล้วแต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยมันก็ยังอันดับหนึ่งอยู่ดีนะแต่ว่าอันนี้ต้องขออภัยตอนที่ผมไป นั่งดูแล้วผมก็ดูประวัตินะเป็นคณะนิติศาสตร์แห่งแรกเป็นอะไรก็ว่าไป
อืม
แล้วผมก็ดูประวัติผู้ก่อตั้ง
อืม
จริงๆเนี่ยนะครับมันมีสองมุมนะครับ ในเรื่องของประวัติผู้ก่อตั้งเนี่ย ในมุมหนึ่งแน่นอนครับผมฟังมาจากที่บ้าน ก็ถ้าเทียบกันกับที่ปรากฏใน เอ่อ แอนิเมชันเนี่ยนะครับ
อืม
มีคนถามผมว่าเอ๊ะ ในแอนิเมชันทำให้อาจารย์ปรีดีดูเป็นตัวร้ายมากไปหน่อยไหม
เออใช่ใช่ใช่อืม
ผมก็บอกไม่รู้ว่าเวอร์ชันไหนแต่ถ้าเกิดเวอร์ชันที่ผมฟังมาจาก ครอบครัวเนี่ยนะครับ ไอ้นั่นยังไม่ร้ายเท่าไหร่นะ
อื
อืม
มอืม
ร้ายไปกว่านั้นอีก
หมายถึงมีร้ายไปกว่านั้นอีก
อืมอืม
ร้าย
อืม
อืม
ไปกว่านั้นอีกเพราะว่า คือ ท่านจำนวนหนึ่งเนี่ยสัมผัส กับ อาจารย์ปรีดีโดยตรงถูกไหมครับ
อืม
ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดให้ความเป็นธรรมเนี่ยมุมมองผ่านเลนส์ของท่าน สมมตินะมาเปรียบเทียบเหมือนที่อย่างคุณทักษิณพูดอะ ไม่ชอบหน้าผมก็ต่างคนต่างอยู่เนี่ย
อ่า
คือถ้าเกิดคนไม่ชอบหน้าคุณทักษิณจริงคนเกลียดที่หน้าคุณทักษิณจริงก็เหมือนกันกับคนไม่ชอบหน้าอาจารย์ปรีดีเกลียดอาจารย์ปรีดีจริงเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ผมว่ามุมมองเขาก็อาจจะมีอคติค่อนข้างมาก
อืม
แต่สำหรับคนที่ชอบก็เช่นกันครับ มุมมองของคนที่ชอบคุณทักษิณของคนที่ปลื้มคุณทักษิณก็เหมือนกันกับคนที่ชอบอาจารย์ปรีดีคนที่ปลื้มอาจารย์ปรีดี
อืม
ก็จะเป็นมุมมองมีอคติเช่นเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องละไว้ส่วนหนึ่งแต่ว่า
อืม
ในหลายๆเรื่องเมื่อเราผูกโยงกับความเป็นจริง
อืม
ในสิ่งที่มันสะท้อนอยู่ในแอนิเมชันเนี่ยนะครับ
ฮะ
มันเป็นความมุทะลุของคนหนุ่มจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรไปไกลอื่นที่เราจะไม่เห็นในยุคปัจจุบันครับ
อืม
ผมคิดว่าหนึ่งในสิ่งที่ผู้สร้างแอนิเมชันอยากที่จะให้เห็นก็คือว่า ยุคสมัยแต่ละยุคสมัยเนี่ย มัน รุกล้ำสถาบันหลักของบ้านเมืองแตกต่างกันไป
อืม
อืม
สิ่งที่ทำให้เกิดการรุกล้ำก็คือ ความรู้ที่มาจากต่างแดน
อืม
ความคิด ที่มันอาจจะล้ำยุค
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่ได้พิจารณากาลสมัยว่า ในกาลสมัยของบ้านเมืองเรา
อืม
มันเพียงพอที่จะนำเอาสิ่งที่ท่านบอกว่าล้ำยุคเนี่ย มาใช้แล้วหรือยัง
อืมอืม
มันไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีนะครับ
อืมอืมอืม
เรื่องเทคโนโลยีคงไม่มีใครเถียง
อืม
ว่าเมื่อมีเทคโนโลยีใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีที่ล้ำยุค การเอามาใช้ มันก็คงเป็นสิ่งที่สมมาพาควร
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ต้องระมัดระวังนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยการนำเอา เอ ไอ มาใช้เนี่ย มันจะคุกคามเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเราจะกลายเป็นทาสของมันแน่นอน
อืม
ใครๆก็คาดการณ์เอาไว้อยู่แล้วแล้วพอถึงเวลาเราต้องมาแก้เนี่ยนะเอาแค่ง่ายๆตอนเนี้ย ถ้าเกิดมีการหาเสียงโดยทางระบบออนไลน์เนี่ย
อืม
หรือว่าโดยทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย ไม่แน่ใจเลยนะครับว่าใครเป็นคนหาเสียงอยู่นะ
อืมอืม
ไม่รู้เลยว่าใครพูดอะไรวันนี้เนี่ยสมมติว่าผมด่าใครสักคนหนึ่ง อาจจะกลายเป็นว่าเป็นผมชม
อืม
ผมชมใครสักคนอาจจะกลายเป็นว่าผมด่าถ้าผ่านระบบออนไลน์หรือว่าผ่านระบบ ที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้ทำได้ค่อนข้างเนียนมากและต่อไปมันก็จะเนียนขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เหมือนกันครับ พอเอาความรู้มาใช้ในยุคสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยเอาละเทคโนโลยีเป็นเรื่องหนึ่งแต่ความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เรียนมาจากฝรั่งมังค่าเนี่ย
อืม
ผมว่าในแอนิเมชันสะท้อนได้ชัดเจนมากอยู่เรื่องหนึ่งที่รัชกาลที่สามได้ทรงเตือนเอาไว้ ว่าต่อไปภายหน้าเนี่ย ข้างพม่ารามันอะไรทั้งหลายเนี่ยมันไม่ค่อยต้องระวังเท่าไหร่หรอก
อืม
แต่ไอ้ฝรั่งมังค่านี่แหละที่ต้องระวัง และตอนล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าส่ง บรรดา ธิดานะไม่ใช่ธิดาโทษส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระโอรสนะครับพระธิดาส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ไปเรียน ท่านก็ยังทรงตักเตือนไว้นะครับว่าให้ไปเรียนให้ไปเรียนให้รู้อย่างฝรั่งไม่ใช่ให้เรียนให้เป็นฝรั่ง
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเอาพูดกันตรงไปตรงมาในยุคนั้นเนี่ย เจ้าพูดง่ายๆนะครับกับสามัญชนอาจจะต่างกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามัญชนจำนวนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่า ฉันฉลาดกว่า มันสะท้อนอยู่ใน สิ่งที่เป็น คำประกาศคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งเลย
อืม
นั่นน่ะคือพยายามจะพูดชัดๆต่อให้มาขอโทษในภายหลังอะไรก็แล้วแต่นะแต่ตอนเขียนเนี่ยนึกคิดแบบนี้เลยไม่เป็นอื่นฉันฉลาดกว่าเธอ
อืม
อาจจะตอนไปเรียนหนังสือไม่รู้แหละอย่างคนอย่างอาจารย์ปรีดีนะครับคนอย่างพญาทรงสุรเดชนะคนอย่างพญาพหลอะไรอย่างเงี้ย อาจจะสอบได้คะแนนมากกว่า นะครับ
อืม
พระโอรสของรัชกาลที่ห้าจำนวนหนึ่งก็ได้
อืม
พูดง่ายๆก็คือสามัญชนอาจจะสอบได้คะแนนมากกว่าเจ้าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ
อืมอืมอืม
แต่ว่ามันอาจจะทำให้เห็นว่าทำไม บรรดาท่านทั้งหลายเหล่านี้จะต้องมาปกครองฉันล่ะ
อืม
ทำไมพวกท่านไปเรียนแล้วกลับมาเป็นเจ้าคนนายคนแล้วทำไมฉันไปเรียนแล้วก็กลับมาเป็น คนที่เป็นลูกน้องท่านแต่ผมว่าภาษาสมัยก่อนคงจะใช้ภาษาหนักแน่นหนักหนากว่านี้อาจจะบอกว่าทำไมฉันต้องกลับมาเป็นขี้ข้าเธออะไรเงี้ย
อืมอืม
นะทีนี้ พอถึงเวลาที่ ไปร่ำไปเรียนมามีความรู้สึกว่าเออไอสิ่งบรรดาทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้เนี่ยฉันก็เรียนรู้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้สิ่งที่เรียกว่า ความเท่าเทียมกันของคน
อืม
มันก็เลยนำพามาซึ่งสิ่งที่ อาจจะถือว่าณขณะนั้นคนจำนวนหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเป็นการ เป็นการอนุวัตก็แล้วแต่นะครับหรือว่าจะเรียกว่าเป็นการปฏิวัติอะไรก็ตามนะไม่ว่าใครจะเรียกยังไงแบบไหนเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงและมันคือการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฟ้าคว่ำดิน
อืม
นะซึ่ง บรรดาผู้ที่ก่อการทั้งหลายในตอนนั้นเนี่ย อันที่จริงโดยตัวท่านเองก็ยอมรับในภายหลังครับพญาทรงสุรเดชเนี่ย ก็บอกว่าโอ้ไม่น่าทำผิดพลาดเลยเอาคนหิวเงินหิวอำนาจเข้ามา
อืม
นี่แหละเสียใจจัง
อืม
อาจารย์ปรีดีเองก็บอกไว้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ตอนหลังที่ไปสัมภาษณ์
พญา ใครต่อใครเนี่ย
อืม
คือ เป็นความมุทะลุ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่า ใน แอนิเมชันไม่ได้ให้ความเป็นธรรมไหม จริงๆผมว่าแอนิเมชันให้ความเป็นธรรมนะ
อืม
แอนิเมชันเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความคิด
อืมอืม
ความรู้สึกบางประการ
คือถ้า
แต่หลายสิ่งหลายอย่างที่ผมบอกนะว่าเล่าสืบทอดกันมาเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆพอมาตรวจสอบบรรดาเอกสารทั้งหลายเนี่ยครับมีเอกสารจำนวนมากนะครับ
อืม
ที่เขียนไว้ชัดเจนเป็นภาษาฝรั่งด้วยนะว่าพี่บูล has never ceased his desire to become president or king
อืม
แปลว่า หลวงพี่บูลไม่เคยหยุดยั้งความปรารถนาของตนที่จะเป็นประธานาธิบดีหรือกษัตริย์
อืมอืม
นี่เป็นเอกสารที่ฝรั่งส่งต่อกันมานะครับ
อืม
แล้ว ตอนที่ บันทึกเอาไว้ในเค้าโครงเศรษฐกิจ อาจจะไม่ได้เป็นเค้าโครงเศรษฐกิจที่เป็นคอมมิวนิสต์แบบที่ถูกกล่าวหานะครับ
อืม
แต่ว่ามันมีความเป็นสาธารณรัฐสูงมาก
อืม
และในตอนก่อการเนี่ย บรรดาท่านทั้งหลายที่ปรึกษาหารือกันแล้วออกมาเป็น ในส่วนของคำประกาศคณะราษฎรเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ตั้งใจจะเอากษัตริย์ไว้แล้ว
อืม
นั่งคุยกันมาเนี่ยไม่ตั้งใจจะเอากษัตริย์ไว้แล้วแต่ว่า มันเดินหน้ายากครับ
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นความชาญฉลาดถ้าจำไม่ผิดคือของ จอมพลป.นั่นแหละ ในการที่ไปยึดเอาอาวุธต่างๆที่หัวเมืองมาครับ
อืม
เพราะว่าอย่างที่ผมเรียน คนรุ่นทวดเนี่ย มีโอกาสเข้าร่วมกับ พระองค์เจ้าบวรเดช
อืม
แต่ในตอนนั้นเนี่ยคืออาวุธทางหัวเมืองมันไม่พอจริงๆถ้าไม่ยึดอาวุธหัวเมืองมาก่อนเนี่ยนะครับ
อืม อืม
โดยที่ต้องเรียนว่าพระองค์เจ้าบวรเดชก็ทรงดื้อกับ
อืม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 
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วย
อ่าที่เตือนแล้วว่าอย่าทำนะอ่า
ใช่
อืม
อันเนี้ยคือน้ำพระทัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย
อืม
คือล้นเหลือมาก
อืม
ถ้าใครบอกว่าโอ้ในแอนิเมชันทำให้พระองค์ท่านดูน่าสงสาร ตามเป็นจริงพระองค์ท่านทรงโทมนัส อย่างมากและน่าสงสารกว่านั้นมากครับ
อืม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 ไอ้ที่มันโดนใจไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่มันโดนใจอะอาจารย์ก็คือ
และผมจะบอกให้ว่านักวิชาการใหญ่ๆในด้านนี้เนี่ยเนี่ยครับหลายคนที่ผมมีโอกาสคุยด้วยเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
ไปพูดว่าในพระราชปรารภในร่างในร่างในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
อืม
ก็คือท่านตกลงกันแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ก็ถือว่าจบไปแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือพูดแบบนี้เนี่ย ไม่รู้ฟังคำบอกเล่าใครมาแล้วไม่รู้ไปอ่านประวัติศาสตร์หน้าไหนแล้วไม่รู้เอาความนึกคิดอันใด
อืม อืม เออ
มันไม่จริงครับที่ว่าจบแล้วถ้าสองสี่เจ็ดห้าจบแล้วแล้วสองสี่เจ็ดหก
อืม
สองสี่เจ็ดเจ็ดอ่ะ
อืม
อืม
ถ้าเกิดสองสี่เจ็ดห้าที่ใน ร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกฉบับสองอะไรก็ตามจบแล้วเนี่ย พระองค์ท่านจะทรง ทรงประกาศสละราชสมบัติเหรอ
อืมอืม
ต้องคิดซะบ้างคนเหล่านั้นอ่ะ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นพอเรามองผ่านแอนิเมชันเนี่ยครับผมว่าคนจะมีความรู้สึกต่างๆนานาแต่ถามว่าข้อมูลเท่าที่ผมทราบเท่าที่เป็นคำบอกเล่าลงมาเนี่ยนะครับ
อืม
ข้อมูลส่วนใหญ่ก็ต้องถือว่าไม่ผิดเพี้ยน
อืม
นะข้อมูลส่วนมากที่มีเนี่ย
อืม
ตั้งแต่จริงๆแล้วข้อมูลครั้นรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สาม นะมารัชกาลที่ห้าเรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงรัชกาลที่เจ็ดเนี่ย
อืม
แม้กระทั่งภาวะเศรษฐกิจโลกอะไรต่างๆเนี่ย
อืมอืม
ก็ไม่ได้ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรจากที่ผมได้ทราบนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่า
ครับ
ผมส่วนใหญ่ผมฟังคำบอกเล่ามา
อืมอืม
แล้วผมก็มาตรวจสอบกับ บันทึกหรือเอกสารในภายหลังซึ่งจำนวนมากเนี่ยก็ไม่ได้ผิดเพี้ยน
อืม
นะครับทั้งเรื่องของอาจารย์ปรีดีเองนะครับยกตัวอย่างเช่น เรื่องที่แอนิเมชันอาจจะไม่ได้นำเสนอ ก็บอกว่าท้ายที่สุดเนี่ย หลวงพี่บูลนะครับกับหลวงประดิษฐ์ก็ทะเลาะกันเอง
อืม
และบรรดาทหารทั้งหลายเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสี่ทหารเสือเมื่อทะเลาะกันเองปรากฏว่าทหารหนุ่ม ก็ผุดเด่นขึ้นมา
อืม
และท้ายที่สุดก็ตั้งตนเป็นจอมพล
อืมอืมอืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ก็คือ ตอนนั้นเป็นอะไรร้อยโทแปลก
อืม
อืม
ถูกไหม มันก็เป็นไปตามนี้แล้วก็สิ่งที่เล่าสืบมา อย่างเรื่องของการดูมหรสพ
อืม
จอมพลปเมื่อครั้งหนึ่งก็เอาเพลงตัวเองไปเปิด
อืม
จอมพลปเอาตราไก่เนี่ยขึ้นเทียบตราครุฑ
อืม
จอมพลปไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะต้องปิดขบวนอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยถ้าถามว่าการนำเสนออาจจะเน้นหนักไปที่อาจารย์ปรีดีเพราะว่าตอนนั้นเป็นต้นความคิด
อืม
แต่ก็จริงๆเท่าที่ผมฟังบอกเล่ามาแล้วก็อย่างที่บอกอาจจะมีมุมอคติอยู่บ้าง
อืม
แต่มุมไม่อคติในจอมพลปเนี่ยร้ายแรงกว่าอาจารย์ปรีดีเยอะนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าแอนิเมชันอาจจะไม่ได้นำเสนอ
อ่าอ่า
แต่มุมความคิดเนื่องจากว่าความคิดที่ลึกซึ้งเรื่องสาธารณรัฐเนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ปรีดีอาจจะโตกว่า
อ่าใช่
นะครับจอมพลปอาจจะยังไม่เติบใหญ่แต่พอสี่ทหารเสือลงปั๊บจอมพลปพอเติบโตขึ้นมาเนี่ย ทำมากกว่าเยอะเลยนะครับ
อืม
แล้วก็กล่าวกันว่า ถ้ากรณีที่เชื่อมโยงกัน กับที่ยังเป็นที่กังขายังเป็นที่ ไม่ลงใจไม่ลง ความเห็นกันนักก็คือเรื่องกรณีสวรรคตของรัชกาลรัชกาลที่แปดเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็มีหลายตำราที่บอกเล่าว่า มีการสมคบกัน
อืม
บางตำราก็บอกจอมพลปก็เกี่ยว
อืม
บางตำราก็บอกว่าอาจารย์ปรีดีนั่นแหละหลายตำรามาก
อืม อืม
นะครับแต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถยืนยันได้ แต่ว่ามันจะมีกลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่อง ใน รั้วในวังอยู่มากมาย
อืม
เพราะฉะนั้นการดูแอนิเมชันเนี่ยผมคิดว่ามันต้องคิดแล้วมาเทียบกับยุคสมัย
อืมอืมอืม
ว่าหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเป็นจริงหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบกันดูนะตั้งจะมีชุด
ฮะ
ข้อเท็จจริงหรือว่าชุดความจริงยังไงแบบไหนเนี่ย
ฮะ
ก็ว่ากันไปตามนั้น
ฮะ
แต่ผมคิดว่าเอาเทียบกับยุคสมัยนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าผู้นำเสนอต้องการที่จะชี้ให้เห็นว่าถ้าเธอมุทะลุดุดันกันเกินไป
อืมเกินธงเกินไปอืม
ท้ายที่สุดมันก็จะไม่ได้อะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แสดงให้เห็นงี้ครับว่า
อืม
พวกหิวเงินหิวอำนาจมันไม่ใช่ไม่มีนะครับทุกวันนี้ก็ยังหิวเงินหิวอำนาจกันอยู่นะครับ
อืม
ผมว่าผมไม่รู้แหละว่าพรรคก้าวไกลจะสลัดสิ่งเหล่านี้ทิ้งได้หรือเปล่า แต่ผมว่าพรรคอื่นๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณทักษิณเนี่ย ผมว่าเป็นตัวแทนแสดงให้เห็นชัดเจนมากเลย
อืม
และวิถีทางของยุคสมัยเนี่ยนะสมัยตอนสองสี่เจ็ดห้าวิธีการพูดกันตรงๆล้มเจ้าอาจจะเป็นแบบหนึ่ง
อืม
แต่วิถีทางและวิธีการล้มเจ้าในยุคสมัยนี้อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
ผมว่าแบบที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านพูดเอาไว้เนี่ยนะครับ มันคือวิถีทางสมัยปัจจุบันเซาะก่อนบ่อนทำลายอันนี้ไม่ได้ว่าพรรคก้าวไกลนะเพราะผมพูดหลายครั้งแล้วคุณทักษิณก็ทำอาจจะทำมากกว่าพรรคก้าวไกลด้วย
อืมอืมอืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสมัยก่อนมันอาจจะต้องอย่างที่บอกรุ่งอรุณคือตื่นเช้ามาต้องทำเลย
อืม
เตรียมการและต้องก่อการเพราะว่าถ้าเกิดสมัยนั้นไม่มุทะลุดุดันอาจจะทำไม่สำเร็จ
อืม
แล้วด้วยว่าประชาชน ข่าวสารบ้านเมืองก็ยังไม่ได้ส่งถึงกันมากนัก ความเข้มแข็งในการที่จะต่อสู้แสดงออกเห็นชัดจากพระองค์เจ้าบวรเดช
อ่ามัน ไม่ทันตั้งหลักอ่ะไม่ทันตั้งหลักอืมอืม
อืม
นะครับอันเนี้ย ถ้าเกิดสมมติรอให้ตั้งหลักไม่ได้มันก็ใช้ภาษาภาษิตนักเลงง่ายๆใส่ก่อนได้เปรียบนะครับ
อืมอืม
แต่ในยุคสมัยนี้เนี่ยถ้าเกิดใส่ก่อนเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาดูอย่างตัวอย่างของคุณตะวันคุณแฟรงค์อะไรเนี่ยที่บุกขบวน
อืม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 
เสด็จสมเด็จพระเทพอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ถ้าถืออะไรแบบนั้นใส่ก่อนได้เปรียบในลักษณะนั้นเนี่ยนะครับท้ายที่สุดเนี่ยพอตีกลับเนี่ยคุณจะเดือดร้อนมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องใช้วิถีทางวิธีการเซาะก่อนบ่อนทำลาย
อืม
นะครับเฉิดฉายเดินไปเดินมาก็กูจะทำตัวเป็นอภิสิทธิ์ชนในบ้านนี้เมืองนี้แบบคุณทักษิณก็แบบหนึ่ง แบบก้าวไกลที่ศาลท่านเตือนเอาไว้ก็อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแอนิเมชันเนี่ยนำเสนอให้เห็นอย่างนี้ครับว่า
อืม อืม อืม
พาดผ่านประวัติศาสตร์ เดินตามรอยของ บรรดาผู้คนที่มาก่อน
อืม
มันอาจจะไม่ได้ต้องเดินแบบเหยียบรอยเท้าเขาเลย
อืม
แต่มันอาจจะต้องดูว่ารอยเท้าเขาเป็นยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องฟังคำที่เป็น คำในทางลบของเขาทั้งหลายด้วย
อืมอืม
คำในทางบวกเนี่ยบ้านเมืองจะเป็นอย่างนั้นบ้านเมืองจะเป็นอย่างนี้เนี่ย อันเนี้ย มันเกิดผลแล้วยังผมว่าเราเห็นอยู่ ที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นประชาธิปไตยและบ้านเมืองจะวัฒนาสถาพรคนจะไม่โกงไม่กินรัฐบาลพระมหากษัตริย์โกงกินเยอะแยะอย่างตอนประกาศคณะราษฎรเขียนเนี่ยทุกวันนี้ผมว่าเราไม่ต้องอธิบายเห็นมันอยู่ชัดเจน
อืมอืมอืม
แต่คำในทางลบของท่านทั้งหลาย ที่บอกว่าเออตอนนั้นไม่น่าทำเลยเออเอาแต่คนหิวเงินหิวอำนาจมา แล้วดูชะตากรรมของแต่ละท่าน
อืม
ไล่ฆ่ากันเองนะครับแย่งอำนาจกัน จนมาถึงทุกวันนี้เนี่ย มันยังเป็นแบบเดิมนะครับ
อืม
ลองดูสิครับทหารนักการเมืองแย่งอำนาจกันอย่างคอสอชเนี่ยก็ต้องถือว่าแย่งอำนาจมาจากรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ถูกไหมครับ
อืม
สุดท้ายปรากฏว่าก็มาเกี้ยเสียกันจับมือกับคุณเศรษฐาจับมือกับคุณทักษิณพาคุณทักษิณกลับบ้านมาซะอย่างนั้น
อืม
อันที่จริงก่อนจะพาคุณทักษิณกลับมา พาคุณยิ่งลักษณ์ออกไปนอกประเทศด้วยพาคุณทักษิณกลับมา
อืม
แถมไม่พอพากันช่วยกันกระทำหยามหยาบ
ต้องพาออกพาเข้าเลยนะ
ไปถวายฎีกา
ครับ
ถูกไหมครับอันนี้ผมว่ามันสะท้อนผ่านแอนิเมชันว่าการกระทำหยามหยาบแบบที่เป็นตอนสองสี่เจ็ดห้า ที่เราเห็นจากบรรดาผู้ก่อการทั้งหลายทำเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับ คนทั้งหลายที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันก็ยังทำกันอยู่
อืม
ท้ายที่สุดผมว่า ผู้นำเสนอแอนิเมชันคงอยากจะให้ลงเอยเห็นว่า มันมีอยู่สองอย่าง
อืม
วันนั้นพวกท่านถอดเอาล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ดออกได้ ท้ายที่สุดถ้าท่านจะต้องสู้กับประชาชนท่านก็คงไปไม่รอดเช่นเดียวกัน
อืม
วันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดท่านคิดแบบนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าต้องสู้กับประชาชนก็อาจจะไปไม่รอดเหมือนกัน
อืม
และสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะแฝงเป็นนัยยะอยู่ ก็คือเรื่องกรรมเวร
อืม
เอาล่ะท่านจะไม่เชื่อก็แล้วแต่หรือพระเจ้าลงโทษอะไรก็ตามเนี่ย ท้ายที่สุดมันตามมาแน่นอน
อืม
วันหนึ่งมันตามมาแน่นอน
อืม
แล้ว หลายท่าน ครูบาอาจารย์สอนผมนี้ครับว่า วันนี้เราเห็นคนทุกข์เข็ญวันนี้เราเห็นคนลำบากยากเย็นเนี่ย
อืม
เราสงสารเขาได้นะแต่ถ้าเราเห็นสิ่งที่เรียกว่ารอยกรรมเหมือนกับนายพรานเห็นรอยเท้าสัตว์แล้วตามไปเจอตัวสัตว์ได้เนี่ยนะครับ
อืม
เราจะพบครับโอ้ทำไมเขาบ้านไฟไหม้ทำไมเขาถูกปล้นทำไมเขาถูกทำร้ายแล้วทำร้ายอีกพอเราเห็นรอยกรรมว่าอดีตชาติที่ผ่านมาเขาทำอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะครับ
อืม
เราจะไม่แปลกใจเลยบางทีคนจะบอกได้ซ้ำไปว่าโอ้นี่มันยังโดนน้อยไปจากที่มันทำนะ
อืมอืม
เหมือนกับที่คุณพัฒพงศ์คุณรัชพลพูดถึงไอ้พวกคนที่มันไปข่มขืนเด็กผู้หญิงนะครับ
อ่า
ไอ้พวกคนที่ปกป้องคนเหล่านี้เนี่ยนะครับ
อืม
แม่มัน
อืม
พี่สาวน้องสาวลูกสาวมันหลานสาวมันไม่เคยโดน
ครับ
อืม
ไอ้คนพวกนี้เนี่ยมันต้องจับประหารชีวิตมันมีกี่คนก็ประหารชีวิตมันไปเถอะ
อืม
อย่าไปเสียดายคนคนจะล้นโลกอยู่แล้ว
อืม
ถ้ากฎหมายย่อหย่อนมืออ่อนมือเบาบ้านเมืองจะลุกร้อนเป็นไฟครับ
อื
อืม
ม
อืมอืมวันนี้เห็นด้วยกับอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง
เพราะฉะนั้นบางทีใช้กฎหมายมันต้องเด็ดขาด
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องทำก็ไม่ต้องทำแต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องทำก็ต้องทำ
อืม
ต้องทำ
เด็ดขาด
อืม
อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยดูดิครับฝรั่งก็มันตีตำรวจอะไรเงี้ยมันบ้าบอไปเรื่อยไง
อืม อืมอืมอืม
อืม
ทั้งหมดเกิดจากการเมืองที่เลวร้ายทั้งสิ้นอ่ะ
ได้ครับได้ครับนะครับอ่ะ
อืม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  ครับ
วันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์เจตครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ